ไม่มีประโยชน์แล้วดิ
อะ
ก็ไม่มีประโยชน์แล้วดิ มาไหมเนี่ย
เฮ้ยหนังติ๊กมันก็กลัว
อ๋อเหรอ
โอ้โหแล้วพี่ ตายใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืนแล้วอ่ะบ่นแล้วบ่นแล้วหนุน
มีเด็กหิวมีเด็กหิว
บ่นดู ไปนู้นก็ทีนี้เดี๋ยวไปไล่นู้นกันนะ
ลิงจะรู้นะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะลงมาเขาจะรู้ว่าคนเยอะ เขาจะรู้ว่าวันนี้คนเยอะเขาก็เลยลงมา ถ้าวันธรรมดาลิงไม่ค่อยลงมาเพราะว่าลิงรู้ว่า วันธรรมดาไม่ค่อยมีคนเขาก็จะไม่ลงมานะ ลิงเขาเขียวไม่ธรรมดาผมบอกเลย
ขโมยก็ได้
อะไรมาหนังติ๊กเหรอ
หนังติ๊ก
เป็นอะไรอ่ะ
หมูยาง ขาด
ในห้องอ่ะในห้องมีมันโต๊ะอ่ะพี่เอก
ไม่กลัวก็เกรงใจยังดีวะ ไม่เกรงใจเลยนะ
เออไม่เกรงใจเลยนะลิง ปืนนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยพี่เอกบอกอู้ลิงรีบไปเลยอ่ะ ไปตามเพื่อนมา
เออผมก็เต็มเลย รู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
ทีนี้
อะไรครับ
ดึงให้หน่อย
อยู่กับโฟ
โฟพาทัวร์
โฟพาทัวร์ เพื่อน โอเคเสร็จ
ใครไม่ใครไม่รู้ว่าใครจะกล้า
เสร็จแล้วนะครับเอาหมูเด้ง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ของ กัญญาหมูหวาน โทนี่ โชนา แล้วอันนี้ก็ของ โจเด้ง